สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้จะเป็นคลิป Pick a Card นะคะมินิเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะมาดูกันเนาะในหัวข้อที่มีชื่อว่า เดือนนี้เนาะมีนาแล้ว แล้วมีใครมีใจให้คุณหรือยัง เดือนนี้มีนาแล้วมีใครมีใจให้คุณหรือยังนะคะเดี๋ยวเรามาถามพี่ไพ่กันนะคะก่อนที่เราจะไปเลือกหน้าไพ่กันนะใครที่เข้ามาใหม่มีฝากกดไลค์ค่ะแล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะจะได้เข้ามารับพลังงานดีๆแล้วก็เล่น Pick a Card กันแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเลือก Pick a Card กันเลยนะคะเรา มีหน้าไพ่ให้เลือก3ใบนะคะไพ่ใบที่1นะคะไพ่ใบที่2แล้วก็มีไพ่ใบที่3ค่ะ เลือกหน้าไพ่ที่ดึงดูดสายตาของคุณมากที่สุดนะคะจากนั้นเราไป รับฟังคำทำนายกันว่าเอ๊ะมีนาแล้วเนี่ยมีใครมีใจให้คุณหรือยัง เลือกได้แล้วเราไปรับฟังคำทำนายกันค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกไพ่ใบที่1นะคะเดี๋ยวเรามาทำนางฟ้ากันนะคะว่านางฟ้าคะมีนาแล้วแล้วมีใครมีใจให้กับชาวกองหนึ่งแล้วหรือยังโอเคเดี๋ยวเรามาสับไพ่กันเลยนะคะ มีนาแล้วมีใครมีใจให้ชาวกองหนึ่งหรือยังคะนางฟ้า โอเคเปิดมาเป็น no อย่างนะคะอย่าง เดี๋ยวถามเพิ่มเติมให้หน่อยถามเพิ่มเติมให้หน่อยชาวกองหนึ่งนะคะ นางฟ้าถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครมีใจให้มีนายังไม่มีใครมีใจให้ชาวกองหนึ่งเนี่ยแล้วเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่ถึงจะแบบ มีคนเขามามีใจให้กับชาวกองหนึ่ง Take action อ๋อ take action นางฟ้าบอกก็ take action สิคะ ก็คือดูเหมือนว่า ถ้าตอนนี้ยังไม่มีใครมีใจให้กับคุณนะคุณก็ต้องมีใจให้กับเขาก่อนสิ สำหรับชาวกองหนึ่งนะถ้าแบบว่าสนใจใครเนี่ยให้คุณแบบว่า take action ดูนะ take action ดูนะบางคนอาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงแบบปิดตัวเองอาจจะรอให้คนแบบว่าเข้าหานะแต่ว่านางฟ้าแนะนำว่าเนี่ยคุณก็อาจจะต้องลองเปิดตัวเองบ้างลองเข้าสังคมบ้างนะคะถ้าอยากให้คนมีใจให้คุณก่อนคุณก็ต้องแบบว่าเอ้ยลองเข้าหาเขานะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มเติมนะคะถามพี่ไพ่ให้น้องว่า พี่ไพ่มีคำแนะนำอะไรนะให้กับ ชาวกองหนึ่งไหมคะ พี่ไพ่มีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไรให้กับชาวกองหนึ่งไหมคะ9ไม้เท้า มีอะไรอีก9เหรียญ โอ้โห5ไม้เท้า The Magicians นะคะ โอเคสำหรับชาวกองหนึ่งมิมองว่าเหมือนคุณก็ไม่ได้แบบว่าให้ความสำคัญ หรือ pay attention ในเรื่องของความรักมากช่วงนี้ค่ะดูเหมือนคุณก็ วุ่นวุ่นกับเรื่องงานนะคะวุ่นวุ่นกับเรื่องงานหรือว่าคุณอาจจะมีหน้าที่ภาวะความรับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างเนาะเห็นเป็นไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นนะคะ แล้วก็ในอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย เห็นเป็นไพ่ของเก้าเหรียญเนาะดูตอนนี้คุณที่ไม่บอกว่าดูเหมือนคุณไม่ค่อยแบบว่าpay attention กับเรื่องความรักมากดูเหมือนคุณก็พอใจกับชีวิตของตัวเองตอนนี้ดีนะคะ ก็เหมือนคุณตอนนี้คุณง่วนอยู่กับแต่กับตัวเองนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่ามันยังมีนาแล้วก็เลยยังไม่ได้มีใครมาแบบมามีใจให้คุณเนาะเพราะดูคุณแบบว่ายังง่วนกับ งานของตัวเองเรื่องง่วนอยู่กับเรื่องของ ชีวิตส่วนตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ไพ่ขึ้นล้อกันนะ นางฟ้าบอกว่าถ้าอยากให้ใครสักคนมามีใจให้คุณอ่ะตัวคุณต้อง take action นะ แล้วก็เนี่ยค่ะไพ่แนะนำขึ้นเป็นMagicians เนาะ Magicians นะคะ ถ้า คุณอยากมีใครเข้ามาแบบว่าทำให้แบบคุณตัวคุณกระชุ่มกระชวยหัวใจอะค่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องแบบtake action แล้วก็ลงมือทำนะสำหรับชาวกอง หนึ่งยูมิมองว่าตัวคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่แล้วแหละ แล้วก็ในบางท่านอาจจะเป็นคนที่ช่างพูดช่างเจรจา มีทักษะในการสื่อสารทักษะการพูดนะคะ ถ้าคุณอยากให้ เขาเข้าหาคุณนะ คุณจะต้องแบบว่า โชว์ทักษะความสามารถโชว์ skill การพูดการเจรจานะ แล้วก็เข้าหาคนอื่นบ้างนะคะ มันก็จะทำให้ต่อคนรอบข้างเนี่ยเขามาสนใจในตัวคุณนะคะ แล้วก็ มามีใจให้กับคุณนั่นเอง สำหรับชาวกองที่1นะก็เป็นคำแนะนำจากพี่ไพ่ประมาณนี้นะ ถ้าอยากให้มีคนสนใจตัวคุณ คุณจะต้อง take action นะคะสำหรับชาวกองหนึ่งนะ โอเค ก็เป็น energy ประมาณนี้ เป็น Pick a card แบบมินินะคะมินิเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่กองที่2ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคุณนะที่เลือกกองไพ่ใบที่2นะคะไพ่ใบนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า พี่ไพ่คะนี่เดือนมีนาแล้วนะคะ มีใครมีใจให้กับชาวกอง2บ้างหรือยังเดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ไม่ใช้เป็นไพ่Angel Answer นะคะ เป็นไพ่ Oracle เดี๋ยวถามนางฟ้ากันว่า ตอนนี้มีใครมีใจให้คุณไหมนะคะ โอเค มาสับไพ่กันนะคะ นางฟ้าคะ มีใคร มีใจให้กับ เพื่อนๆชาวกองสองไหมคะเดือนมีนานี้ มีใครมีใจให้กับเพื่อนๆชาวกองสองไหมคะ No ยังนะคะยัง แล้วเรามาดูกันว่า แล้ว ถามนางฟ้าเพิ่มเติมแล้วเมื่อไหร่ จะมีใครมีใจให้กับชาวกองที่สองคะแล้วเมื่อไหร่จะมีใครเข้ามามีใจให้กับชาวกองสองคะ In the near future อุ้ยคุณไม่นานไม่นานในอนาคตอันใกล้นี้โอ้ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเนี่ยในอนาคตอันใกล้นี้จะมีคนเข้ามามีใจให้คุณนะชาวกองสอง ไม่ต้องอย่าเพิ่งหมดหวังอย่าเพิ่งหมดหวัง เดี๋ยวเรามาถามพี่ไพ่ทาโร่เพิ่มเติมว่าลักษณะคนที่จะมามีใจให้คุณเนี่ยที่จะเข้ามาหาชาวกองสองในอนาคตอันใกล้เนี่ยเขาเป็นคนลักษณะยังไงเนี่ยคะ ถามพี่ไพ่ทาโร่เพิ่มเติมนะคะ ไพ่สำหรับนี้นะมีได้มาจากที่ไต้หวันนะคะเดือนมกราคมมีไปเที่ยวไต้หวันมาเนาะแล้วก็พาพี่ไพ่กลับมาด้วยนะคะแล้วก็ทำการมูแล้วเรียบร้อยนะให้พี่ไพ่เนี่ยขึ้นให้ตรงนะคะขึ้นให้ตรงนะส่งพลังงานดีๆให้กับคุณนะคะโอเคกองสองค่ะ ลักษณะคนที่จะมามีใจให้กับชาวกองสองในอนาคตอันใกล้นี้เขาเป็นลักษณะยังไงคะพี่ไพ่ Hierophant นะคะ มีอะไรอีก เจ็ดเหรียญ ลักษณะคนที่จะมามีใจให้กับชาวกอง โอ้สองไม้เท้า แล้วก็ เป็นครับผม โอ้อัศวินถือเหรียญโอเคครับผม โอเคคุณชาวกองที่สองคะ สำหรับคนที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เป็นไปได้นะเขาจะเป็นชาวธาตุดินถ้าคุณรู้วันเกิดเขาก็จะเป็นชาวพฤษภกันมังกรหรือว่ามีพลังงานธาตุดินอยู่ในตัวนะคะเพราะว่าไพ่ไฮแฟนขึ้นเป็นไพ่ประจำตัวราศีพฤษภนะคะหรือว่าเขาอาจจะเกิดเดือนพฤษภานะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย คำถามก็คือมีนานี้มีคนมีใจให้คุณหรือยัง นางฟ้าบอกว่ายังแล้วก็จะมาในอนาคตอันใกล้มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะหมายถึงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ก็เป็นได้นะคะเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคำถามที่ถามเดือนมีนาเนาะเป็นไปได้ว่าใน in the near future ของ นางฟ้าจะหมายถึงเดือนพฤษภาก็ได้นะคะในบางท่านก็จะเข้ามาหาคนในเดือนพฤษภา นะคะคนคนนี้เนี่ย นอกจากเป็นคนที่มีพลังงานธาตุดินแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้เจอเขาหรือเขาจะเข้ามาในลักษณะของช่องทางออนไลน์ก็เป็นได้การสื่อสารทางไกลนะคะในอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยก็คือเขาอาจจะ อะไรอะ ส่ง message มาทางแบบ IG อะไรแบบนี้ให้คุณลองเช็ค DM คุณดูนะคะเป็นไปได้อาจจะมาผ่านทางช่องทางออนไลน์ Facebook ประมาณนี้นะคะแล้วก็ดูคนคนนี้เนี่ย เป็นคนที่ มีฐานะทางการเงินค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ เป็นความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ดูเหมือนตัวเขาเนี่ย ตอนนี้ตัวเขากำลังเฝ้ารอผลลัพธ์อะไรบางอย่างอยู่นะคะ อาจจะแบบลงกองทุนหุ้นไปกำลังรอผลตอบแทนในไตรมาสแรก รอธนาคารเขาแบบปันผลให้ในไตรมาสแรกนะคะ มีความเป็นไปได้นะ แล้วก็ในอีกนัยยะหนึ่งเนี่ย นอกจากจะเป็นคนที่มาจากช่องทางออนไลน์แล้วเนี่ย ดูตัวเขาในบางท่านเขาอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับเป็นครูบาอาจารย์ เป็นผู้สอนสั่ง เป็นวิทยากร เป็นคนให้ความรู้ เป็นเหมือนถ้าในสมัยนี้ ถ้าในแบบพวกโซเชียลมีเดียก็อาจจะเป็นแบบว่า ไงอะโค้ช coaching ประมาณนี้ค่ะ ดูเป็นคนที่มีความรู้มีทักษะเฉพาะทาง แล้วก็มี skill ในการเผยแพร่ความรู้ แล้วก็ สั่งสอนให้ความรู้คนอื่นนะคะ เป็นไปได้ นี่ก็คือลักษณะของคนที่จะ มามีใจให้คุณนะคะสำหรับชาวกองที่2นะคะ มีนานี้ยังแต่จะเข้ามาในอนาคตอันใกล้ แล้วก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมาไม่เกินเดือนพฤษภานะคะ หรือว่าตัวเขาอาจจะเกิดเดือนพฤษภาเป็นไปได้ออนไลน์นะคะ ออนไลน์เป็นไปได้ แล้วก็ลักษณะงานที่เขาทำเนี่ย เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับที่บอกค่ะ coaching วิทยากรนะคะครูบาอาจารย์นะคะ เป็นไปได้ประมาณนี้ แล้วก็ฐานะทางการเงินมั่นคงโอเคเลยนะคะสำหรับคนคนนี้นะ นี่ก็จะเป็น ลักษณะของคนที่จะเข้ามามีใจให้กับชาวกองที่2นะคะ ถ้าฟังแล้วใจฟูนะยังมีฝากคอมเมนต์น้อมรับคำทำนายด้วยนะคะ ก็กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คุณที่เข้ามาเลือกไพ่ใบที่3นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีนาแล้วนะ มีใครมีใจให้กับคุณหรือยังชาวกองที่3เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โอเคสำหรับชาวกองที่3นะ ถามนางฟ้ากันนะคะอันนี้เป็นไพ่Angel Answer นะถามนางฟ้านะคะว่านางฟ้าคะ กองที่3มีนาคมแล้วค่ะ มีใครมีใจให้กับชาวกอง3แล้วหรือยังคะมาสับไพ่ดูกัน สับไพ่ดูกันกอง3มีใครมีใจให้ชาวกอง3หรือยังคะ มาดูกัน อุ้ยคุณ yes yes อุ้ยมีคุณอุ้ยดีใจด้วยนะสำหรับชาวกองที่3แหมลุ้นสุดๆว่า แม่มีนาแล้วครูชาวกอง3นะคะ ดีใจด้วยค่ะ ตอนนี้มีคนมีใจให้คุณแล้วนะ เนี่ยนางฟ้าบอก yes นะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ใช้พี่ไพ่สำหรับนี้นะ พี่ไพ่ทาโร่สำหรับนี้เปิดเพิ่มเติมนะคะว่า พี่ไพ่คะแล้ว ลักษณะนะคะ ของคนที่เขากำลังมีใจให้กับชาวกองสามในเดือนมีนาคมเนี้ย เขาเป็นคนลักษณะยังไงคะชาวกองสามเขาจะได้ไปแบบว่าเซิร์ฟว่าเอ๊ะใช่คนนี้หรือเปล่าที่แอบมีใจให้ฉันนี่ อุ้ย ใบแรกมา Magicians เลยนะคะอ่ะมีอะไรอีก ลักษณะของคนที่มีใจให้กับชาวกองสามอยู่ตอนนี้นะคะชาวกองสามเขาจะได้แบบว่า ไป แอบดูสิ นะคะ อันนี้ High Priestess นะคะแล้วก็มี อะไรอีก อุ้ยคุณหนึ่งตัว หนึ่งด้วยแล้วก็มีอะไรอีกครับผมFour of Cups นะคะ โอเค สำหรับชาวกองที่3คะถามว่ามีนานี้มีใครมีใจให้คุณไหมนางฟ้าบอกมีนะคะแล้วก็ลักษณะของคนที่เขามีใจให้คุณเนี่ย เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นคนพูดเก่งนะพูดเก่งเป็นคนที่มีทักษะในการสื่อสารนะคะในการสื่อสาร มีการสื่อสารอาจจะหมายถึงการพูดเก่งเขียนเก่งนะคะเป็นไปได้แล้วก็เป็นคนฉลาดนะคะเป็นคนฉลาดดูมีความรู้นะคะแล้วก็อีกนัยยะหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูนะผู้หญิงคนนี้เขาเฮ้ยพูดเก่งเจรจาเก่งแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยมีความ มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะเป็นคนสวยเป็นคนสวยในบางท่านเนาะเป็นคนสวยนะคะ มีเสน่ห์เฉพาะตัวนะคะลึกลับซับซ้อน แล้วก็ อีกนัยยะหนึ่งเนี่ย ก็แง่แหละที่ว่า เดือนมีนานี้มีคนมีใจให้คุณหรือยังมีนะคะมีนะมีเพราะว่ามันเป็นไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมันเป็นการเริ่มต้นนะคะการเริ่มต้นก็คือเขามาถูกใจคุณเนี่ยเพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาแบบ ชาวกองสามเนี่ยคุณเป็นคนที่เขาชอบนะคุณเป็นคนที่เขาชอบนะเขาก็เลยแบบนอนมาก็เลยมามีใจให้คุณอยู่ตอนนี้นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนาะ เห็นเป็นไพ่สี่ถ้วยขึ้นนะคะ คนที่เขามาชอบคุณอยู่ตอนนี้ดูเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ชอบคุณคนเดียวนะอันนี้เพราะว่าถามแค่ว่ามีใจนะคะมีใจเนาะแบบว่าจะแบบคุณน่ารักดีคุณมีเสน่ห์ดีอยากเข้าหาอะไรประมาณนี้นะเขาก็มีใจให้คุณแล้วแหละแต่ดูเหมือนว่า ในบางท่านนะคะคนคนนี้เนี่ยดูเหมือนเขาก็แบบว่า อาจจะชอบหลายคนอาจจะชอบหลายคน อาจจะชอบหลายคนก็เลยเหมือนว่ายังไม่ได้แบบว่า ตกลงที่จะจีบคุณอย่างจริงจังนะเขาก็อาจจะมีตัวเลือกอื่นๆ หรือมีคนอื่นๆที่แบบอยู่ในใจเขาอยู่นั่นเองนะ เพราะว่ามันก็เป็นไปได้แหละ เพราะว่าตัวเขาเป็นคนแบบ หน้าตาดีมีเสน่ห์แล้วก็มีทักษะในการพูดการเจรจานะ เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมีคนที่ถูกใจเขาหลายคนนะ สำหรับชาวกองที่3นะคะ ก็ค่อยๆพิจารณาดูดีๆแล้วกันนะ แต่ว่านี่เป็นหัวข้อแบบน่ารักน่ารักเนาะ มีนาแล้วมีใครมีใจให้คุณไหมกอง3มีนะคะ เป็นคน มีเสน่ห์พูดเก่งเจรจาเก่งนะ แล้วเขาก็ถูกใจคุณแหละเขาก็เลยมีใจให้คุณนะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ ชอบหลายคนเอาง่ายๆ ชอบหลายคนนะคะ ก็นะก็ ประมาณนี้นะคะ ในพลังงานของ ชาวกองที่3นะคะ ถ้าฟังแล้วพลังงานตรงกับคุณนะยังไม่ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คลิปPick a Deck Pick a Card น่ารักน่ารักแบบนี้นะ ก็ ขอจบคลิปเท่านี้นะคะ พบกันคลิปหน้านะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย